ค่ะบริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทยม่านน้ำดีไซน์และ Likeheven นะคะ วันนี้เรามีส่งมอบงานนะคะสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ ที่บ้านเคียงตะวันพูลวิลล่านะคะพูลวิลล่าเปิดใหม่จังหวัดปทุมนะคะ บ้านคุณพีมของเรานะคะ ขนาดสระนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ หก เมตรนะคะ ความลึกจะอยู่ที่เมตรสามสิบนะคะ สระนี้นะคะ นอกสระปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสีอ่อนขาวนะคะ ในสระปูด้วยคอตโต้ลายหินธรรมชาตินะคะ ให้ดูลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะจะมีบันไดสามขั้นสำหรับเดินลงสระนะคะ มาพร้อมบันไดยาวสำหรับนั่งนวดจากุซซี่นะคะ แล้วก็จะมีระบบเจ็ตสปาสามหัวนวดผ่อนคลายแรงๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงที่นั่งก็นั่งได้ประมาณ สองถึงสาม คนเลยนะได้เลยนะคะ ภายในสระนะคะจะมีไฟสระทั้งหมด สอง ดวงเป็นไฟสระสีขาวนะคะ เป็นสระ skimmer ระบบเกลือนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงวิวในห้องนอนนะคะ ก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Likeheven นะคะ เราสร้างเรารับสร้างสระว่ายน้ำทั่วประเทศนะคะ อย่าลืมพากันมานะคะ ที่บ้านเคียงตะวันนะคะ จังหวัดปทุมธานีภูมิล่าเปิดใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ